จั่งซั้นก็เขาเจ้าก็แต่งตัวแบบนี้
อาจจะของ
ฮะ
จะไปซื้อหยัง
เขาบ่
แม่น
ว่าสิไปซื้อของหวาน
ซื้อของหวาน เนาะ พาชมตลาดแหน่
ไปซื้อของหวานมา มันเห็นหลังบ่
เดี๋ยวไปสแกนด้านหน้านะ เป็นเท่าไหร่นะ
เบิดแล้ว
เอาเบิดละ
มีแนวกินอยู่หั่นน่ะ กินหยังดีวะ ต้องหาแล้ววะ หาของที่อยากกิน อิหยัง
ไม่เป็น
เรื่องหยัง
ของหวานอยู่ตรงนี้
ผิดไปผิดซอยบ่
ก็เห็นของหวานอยู่ตรงนี้ก็มีอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ร้านก็มา
ไม่มีอยู่
ต้มข้าวเปียกไหนค่ะ 10 บาทจ้า
สกิดเลยไม่ต้องเกรงใจพ่อ
10 บาทจ้า
อันนี้เหรอ
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
20 บาทค่ะ
เขาอยากกินอันนี้
เป็นถุง 10 บาท
เป็นกินอันไหน
อร่อยป่ะ
รับรอง
รับรองมันจืดนะดิ
รับรองพอดี
เดี๋ยวค่อยออกมาเอาด้วย
จ้าจ้าจ้า
กล่องนี้
อันไหนนะ
จ้าจ้า
เอามีน้ำบ่ เอา
ผักชี
4 ถุง 40 บาท โทรศัพท์ไปนี่วะ ฮัลโหล
พอมีเงินกี่ก็ไป500,000 700,000แป๊บเดียวเอาไม่แบงค์แสนอ่ะ
เนี่ยมาซื้อ เจ้าของเจ้าของหันนำเขาเขาเตะ
ฮะ อะ
เตะขาบ่
เออเขาก็เลยเอ้าเพิ่นเตะขาเขานะ กินหยังเรามื้อแลงกินหยัง
ถอยถอยเตี้ยน้อย
<laughs> เราสิกินหยัง
เอาเด็กน้อยเด็กน้อยเบิ่งอิหยังเมื่อกี้เบิ่งกล้องบ่
บ่ เด็กน้อยสะดุดกับอันของกัน
มันสิเอาอิหยังมากินแลง
บ่รู้เขาย่างมาเขายังบ่ทัน กินหยังผลไม้บ่ เอาหยังวะหรือสิเฮ็ดหยังกิน กินหยัง
โลละ60
พาเขากินอิหยังน้อล่ะ เฮ็ดหยังกิน ปลา <laughs> ปลา ปลาเกียว กินหยังหอยแครงลวกบ่ กั้งแก้วถาดละ
กินเลย
บ่รู้
เราไปกินตั้งหลายร้อยเราได้บ่กี่โต๊ะ <laughs> คือได้หลาย
<laughs> เออนั่นล่ะเห็นบ่เขาเห็นราคาเขาก็ฮึ เอามาได้หลายปานนี้เลยบ่ ซื้อหยังไปเฮ็ดกับข้าว
ไม่ใช่
เราซื้อหยังไปเฮ็ดกับข้าวหรือว่าเราสิซื้อกับข้าวสำเร็จ
เอาสำเร็จเลยก็ได้
ซื้ออยู่ไสล่ะ
ที่ผ่านมาน่ะ
อ้าวบ่ไปติล่ะ กินอาหารชั้นสูงบ่ เป็นหอยแมลงภู่ บ่ลืมคาวยามใดเขาสิกินอาหารทะเลได้วะ
เออ
ป๊าดจังคักเลยนะ แบบนี้ก็ให้ใบมาแบบ เพิ่นอยากกินหยังเขาอยากกินอัน
เอาเนี่ยอันนึงครับผม
ครับผม
แกงข่าไก่เอา
เออเอา
แล้วก็เอาแกงข่าไก่ครับ
เอาไป
อย่างละ30เป็นบ่ครับ
ครับผมอย่างละ30
เอาอย่างหนึ่ง
เพิ่นอยากกินหยังเอาอันเดียวเพิ่นอยากกิน
พอแล้วก็ได้เดี๋ยวกินบ่เบิด
อืม
สแกนได้
อะไรแม่หนูพูดเด็ก เอาแต่ปลาทู
ครับผม เอาแตงหรือมะระครับ มีแตงกับมะระด้วย
เอามาละพี่
มะระเนาะ
อันนี้60 บาท
ครับผม ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อน้ำ
ครับผม
ป้าที่หลังข้างไหน
ครับผม
ได้รู้จักก็คือเก็บอ่ะ ไป สาขาบิ๊กซีเขาบอกว่าเขารู้จัก คนหนองคายน่ะ มันปะ
รู้จักครับ
อันไหนคือน้ำไม่ใส่
อยู่ไหนว่า
เบิดแล้ว
แซ่บบ่ บ่มีอีกมั้ง เพิ่นมาเติมบ่
เติมหรือเปล่า บ่ฮู้ไปเบิ่ง ไปซื้ออยู่ทางไหน ไป อ๋อมีลาบแบบปรุงใหม่ๆพร้อม
อยากกินติ
ฮะ
อยากกินติ
โอ้ยกินให้เบิดก่อนอันที่ซื้อมานะ บ่
เอาชาเย็นแก้วหนึงครับ
ชาเย็นนะคะ
ครับผม
เอากินน้ำบักพร้าวได้ยังบ่
กินได้มื้อนั้นก็ยังเอาให้กินอยู่
บ่
ปีนให้ยาย เขียนไว้นั่น
น้ำครับ
กำลังลังเลระหว่างน้ำบักพร้าวกับน้ำลำไย
9ก็ออกไปแล้วเนาะ แล้วก็6เอาผู้เขาเห็นน่ะเป็น636
เอาน้ำลำไยเอ้ยเอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่ง
63ไม่ได้ทราบอ่ะนั่นแหละเขาได้ให้เขาใส่บุญ ถ้าเปลี่ยนมาบ่ไปพ้อหลานเขียนมาให้นั่นก็จักสิถึงบ่ถึง
แม่นบ่
เออ ก็เขียนไว้อะนะ เปิดว่าซั่น ผู้ใดมาเขียนไว้กูเขียนเป็นรูปหัวใจพร้อมกูเด้เปิดว่านั่น แม่มันเลยว่าเอาเจ้าเอาเลขมาใส่แม่ว่าซั่นมันเขียนไว้ซั่นดอกปีนให้ยายมันว่า
เออ
เท่าใด
40
สแกนจ่ายครับ
นั่นน่ะอันสแกนได้แล้ว จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวพาเขาไปกดเงินเลย
อือฮึ
เขาจะเอาเงินคืน
อืม
เพราะว่าเขาเก็บเงินปลายทาง
โอ้เสื้อสงกรานต์เอาอีกบ่เสื้อสงกรานต์น่ะ
เฮ็ดอะไรเข้าใส่ละ
เอาบ่ใส่จากมือ
ฮอดสงกรานต์
อืม นี่เขาอยากใส่กางเกงยีนแบบนี้
เดี๋ยวเราไป
<laughs> แต่ตอนนี้พุงเขาบ่ไหว เขาคืออยากกินโรตีแถวเพิ่น
เอาแบบไหน
เพิ่นกินบ่
บ่ต้องกินแล้ว
เอาบ่อันนี้แบบธรรมดาบ่จ้ะ
10 บาทค่ะ
เอาสามอันจ้ะเอื้อย ไป โอ้วันนี้เขาได้หลายอย่างอยู่ในมือเนี่ยก็ไหนอันนี้แผนกแบกหาม
แถวตลาดไอ้โพชัยทั้งชัยพรและโพชัยมีเบิด
อ๋อมีของหวานมีน้ำ
มีโรตีพร้อม
อืม